สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Pinmook มาปล่อยบอนสีนะคะ มาปล่อยบอนสี ราคา จับต้องได้นะคะ ราคาจับต้องได้มี ถูกบ้างแพงบ้างสลับกันไปนะคะ แต่ รับรองว่าสวยแน่นอนนะคะ นี่ อันนี้ก็ปล่อย ออกให้เพื่อนๆนะคะ แค่ไม่กี่ต้นนะคะ มาที่ต้นแรกเลยนะคะ อันนี้เป็นสุรเสน สุรเสนมี2ต้นนะคะ สุรเสนมี2ต้น อันนี้นะคะ เป็นต้นลูกสุรเสนนะคะ ต้นลูกสุรเสน ขาย ต้นละ450รวมส่งนะคะ สุรเสน 450 รวมส่งนะคะ สุรเสน นี่ อันนี้คือสุรเสน2ต้นนะคะ ที่ลงขาย 450 รวมส่ง ต้นละ 450 รวมส่งนะคะ สุรเสน ต้นถัดไป เป็นขุนศรีนะคะ ขุนศรีคชคงนะคะ นี่ ขุนศรีคชคงมี2ต้นนะคะ ขุนศรีคชคง เราขายต้นละ 490 รวมส่งนะคะ ขุนศรีคชคง ต้นละ 490 รวมส่งนะคะ นี่ สีเริ่มมาแล้วนะคะ ขุนศรี ขุนศรี2ต้นนะคะ ขุนศรี2ต้น ต้นละ 490 บาท รวมส่งนี่นะคะ สีเขาเริ่มมาแล้ว หายากนะคะ ขุนศรีคชคง แต่ว่า Pinmook เอามาปล่อยในราคา 490 บาท รวมส่งนะคะ กระถางละ 490 บาท รวมส่ง ต่อมานะคะ อะไรดีเอ่ย เป็นนางวารีนะคะ นางวารี นางวารีแยกกระถางนะคะ มี4ต้นเอามาปล่อยให้เพื่อนๆนะคะ 4ต้น รับไปในราคา 290 รวมส่งนะคะ นางวารี 290 รวมส่ง กระถางละ 290 รวมส่งนะคะ ต้นแข็งแรงนะคะ นี่ แข็งแรงทุกต้นทุกกระถางนะคะ อันนี้เป็น เดี๋ยวนะคะหาเลือกต้นไม้ก่อน อันนี้นะคะเป็นนกเล็ก รัตนจักรนะคะ มีตำหนิที่ใบนะคะเป็นรู แมลงกัด นี่นะคะแมลงกัดนะคะต้นนี้ นกเล็ก รัตนจักรนะคะรับไป300รวมส่งนะคะนกเล็ก รับไป300รวมส่งนะคะ ต่อมา ชายชนนะคะชายชน นี่ หลอดใหม่กำลังจะมา เอาไปให้เพื่อนๆได้ลุ้นป้ายกันนะคะต้นนี้เอาไปลุ้นป้ายกันมี สีออกแดงๆนิดนึงตรงใบนี้นะคะ ต้นนี้450รวมส่งนะคะต้นนี้450รวมส่ง นี่เริ่มโตแล้วนะคะ ชายชน เอาไปลุ้นป้าย450รวมส่งนะคะชายชนมีอยู่ต้นเดียวนะคะนกเล็กก็มีอยู่ต้นเดียว ต่อมา เป็นนางเสือดาวนะคะ นางเสือดาว เดี๋ยวจะเปลี่ยนต้นให้นะคะถ้าใครรับนางเสือดาวนะคะจะเปลี่ยนต้นใหม่ให้สวยกว่านี้นะคะ นางเสือดาวปล่อยไป390รวมส่งนะคะนางเสือดาวถ้าท่านใดรับนะคะจะเปลี่ยนเป็นต้นใหญ่ให้กว่านี้นิดนึงนะคะแล้วก็ใบไม่มีตำหนินะคะนางเสือดาว390รวมส่งมีอยู่กระถางหนึ่งนะคะ ต่อมาเป็น เรือวาสุกรีนะคะเรือวาสุกรี นี่เรือวาสุกรีนะคะมีอยู่ 2-3 ต้นนะคะ ปล่อยที่ต้นละ390รวมส่งนะคะเรือวาสุกีเป็นบอนสีเก่าหายากนะคะเรือวาสุกรีนะคะ นี่ เรือวาสุกรี นี่นะคะ ต่อมา มีนางไหมกระถางหนึ่ง ดูรากนะคะ รากพร้อมมากที่จะเปลี่ยนกระถางต้นนี้ให้ไป350รวมส่งนะคะนางไหมกระถางนี้350รวมส่ง รากทะลุกระถางแล้วนะคะนี่ ดู คุ้มมากนะคะกระถางนี้350รวมส่ง ต่อมาเป็น หงเหินนะคะ หงเหินมี4กระถาง รับไปถ้าใครรับนะคะ เอาไปกระถางละ300รวมส่งนะคะ มีอยู่4กระถางนะคะ นี่ ส่วนต้นนี้สอพิญญานะคะสอพิญญาต้นนี้ รับไป250รวมส่งนะคะ ถ้าท่านใดรับนะคะ250รวมส่งสำหรับสอพิญญาต้นนี้นะคะ วันนี้ก็มาลงต้นไม้นะคะ นี่หงเหินนางไม้สอพิญญา นกเล็กรัตนจักร ที่สำคัญเลย สุรเสนขุนศรีนะคะ สุรเสนขุนศรีนี่นะคะ ก็มาปล่อยให้เพื่อนๆนะคะ ในราคาที่จับต้องได้สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจต้นไม้นะคะ แอดไลน์ปิ่นมุกเข้ามาได้เลยนะคะ ปิ่นมุกรอตอบเพื่อนๆอยู่นะคะ สนใจต้นไหนนะคะ แอดไลน์ทักเข้ามาหาปิ่นมุกได้เลยค่ะ นี่มีเยอะนะคะ บอนบ้านๆก็มีนะคะ แบบพวกวัวแดงอะไรอีก อีนาวขาวพวกนี้นะคะ ก็มีเยอะอยู่เหมือนกัน ถ้าท่านใดสนใจต้นอื่นก็ลองสอบถามมาได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ